เอามาเบิ่งเกาหลีเขาฝึกหว่านแหด้วยครับ ลูกชายเฒ่าแก่สิหว่านแหอยากหว่านแหให้ลองเบิ่งให้ลองเบิ่ง เบิ่งหน่วยการใช้ได้บ่ ดูครับ ดูฝีมือการ จัดแหเท่าลูกชาย <laughs> หัวเราะ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเค ดูฝีมือลูกชายเฒ่าแก่จับแหครับ เบิ่งเบิ่ง อ้าวฮนาทูซิด ชัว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 เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็เก่งหว่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง หนุ่มเกาหลีครับหนุ่มเกาหลีฝึกหว่านแหครับ อันนี้หนุ่มที่ไหนไม่รู้ครับหน้าเศร้าเงาหงอย
ไม่แตกต่างกันหรอกเรา
ได้เรื่องแล้วครับวันนี้โทรศัพท์เราพังไปเครื่องแล้วครับมาเล่นน้ำ
ได้ตัวนึง
iPhone 7 พัดตกน้ำไปแล้วครับจบข่าวครับ เพิ่งซื้อได้7 วัน ไปกับน้ำซะแล้วครับ <laughs>
เจ็ดด้วยเจ็ดธรรมดา
iPhone 7ตกน้ำไปกับน้ำแล้วครับ
เนี่ยเจ็ดพัด เจ็ดพัดเขาไม่เชื่อตรงน้ำ <laughs> มันกันน้ำได้
iPhone 7ธรรมดาเนาะไม่ใช่7พัด
โอเคทำมัน
ฝั่งนู้นครับคุณปู่พาหลานมาเล่นน้ำครับ2 คน
แล้ววันนี้มันแอบถ่ายอ่ะ
แอบถ่ายอีกแล้ว แกมักแอบถ่ายรูปหมูเห่าเหรอ ฝั่งนู้นคุณปู่พาหลานมาเล่นน้ำครับ อย่าบอกว่าได้ปลาไอหลีด้วยนะ
ได้
ได้ไหมมันได้บ่
ได้
ยีโซ ยีโซ200,000ยีโซ หัวเราะอีก นกโชว์นกโชว์เบิ่ง ให้พวกนกสอนนะฟานเหียนะมือนึงนี่
อันนี้อะไรวะไอ้ที่ใส่ปลาเนี่ยนะ
หวานตัวนกเอาไปปลาไปลาบหน่อย เก็บวิวเกาหลีมาฝากครับสวยมากสวยมาก นานๆเราจะได้หยุดพักผ่อนครับ เจ้านายพามาทำงานครับ เมื่อวานเรามาถอนหญ้าโสมครับ แล้วเราเมื่อเช้าเราลุกมาฉีดหญ้าโสมครับ ฉีดเสร็จเราก็มาเที่ยวกันครับ มาทำอาหารกินที่นี่ครับ มาหาปลาครับ แต่ซื้อปลามาเต็มลัง เอาแหมาด้วย แต่มาหว่านแหเล่น ได้ปลาแล้วก็ปล่อย เป็นซะอย่างนั้น สวยมากครับ ให้ดูวิวครับ ตรงนี้น่าเที่ยวมาก ข้างล่างมีแต่โขดหินครับ เดินไม่ค่อยได้ เล็บฉีกไปแล้วครับ เล็บฉีกไปแล้ว เอาดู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 ครับ ดูไอ้หนุ่มสุโขทัยเขาสอน พาบาพาบา นกพาบา เฮ็ดได้เบิ่งไหม นี่นกสเลสเลสเล พาบาพาบา นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เจ้านาย นี่อีโรเคอีโรเค <laughs> สอนสอนไว้สอนไว้สิได้เก่ง นี่ จับมือมันไหม จับมือมันสอนไหม ให้มันเวียงไหม ฮานาทู นี่ ชัวร์ โอ้ย 선생님 봐봐 นี่ 봐봐 봐봐 สอนมาจับมือมันไหม ให้มันอันมา ให้มันอันนั้น ครับ อาจารย์นกกำลังสอนหนุ่มน้อยเกาหลีครับ ฝึกหว่านแหครับ นี่เบิ่งเป็นตะคือบ่ เป็นตาได้เมียอีสานนำเขาบ่ หนุ่มกันหน่อยเกาหลีนี่ นี่เบิ่งหน่วยกัน เอาผาด ฝึกผาดมัน มันถนัดซ้ายหรือขวา นี่ได้โค้ดดี นี่ โอเค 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 선생님 โอ้ เสร็จแล้ว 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 됐어 됐어 โอเค 하나 둘 ออกแฮงหลายๆ แหม มานี่ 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 อันนี้จุกุ้ม อันนี้ป้อ
กินตลอด
กินตลอด
โอเค
มีการว่าโอเคอีก เอาครูนกสอนหน่อย โอ้โห
이걸로
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว โอเคโอเค
ก็ดีแล้ว
เฮ้ยสองสามรอบนี่เก่งเลยโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโยเสร็จแล้วโย แห่มานี่มานี่โยนี่เสร็จแล้วชั่วเลย
형님 이름 한국 이름
ฮันกุกอีลืมนี่แห่นี่ไหม
이름
อีลืม นี่จุ
이름
อีลืม
나 몰라.
โคเรียโคเรียอีลืมอีลืม
제 이름? 아, 이거
เออเย่เย่เย่
투망.
ทูมังแห่น่ะ
투망.
แทกุกแห่ แห่
배.
แห่เย่ แทกุกแห่
고기인 줄 알았어.
<laughs> กดหิน
큰 고기인 줄 알았어. 어, 힘들어.
กินตร นกโชว์สีมือ โอ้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 ทำไมเปียก เฮ้ยโค้ชมึงก็สอนให้เก่งก่อนดินู่นน่ะ เอาให้มันเก่งก่อน มันบ่ทันเป็นอยู่
ไปชวนมาดู
ไหน ไหนไหนดูฝีมือดูฝีมือคนทำจริง ดูเทพดูเทพ ไหนดูเทพดูเทพ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอก่อน อันนี้ไม่ได้โชว์ ได้ปลาเยอะนะครับโชว์วิธีหว่านแหที่ถูกต้อง หมู ได้บ่บานบ่บานเอาไหมเอาไหมบ่งาม เอาไหมเอาไหม เพื่อน อะไรฮะ เบ็ดมาจากไหนอ่ะ เอาแล้วเบ็ดมาจากไหนเกี่ยว มุนปุยเลยต่อแกหน่อย
เป็ดหาตัวแค่นี้
ลอยน้ำก็เป็นแล้วบัดนี้
แต่แว่นด้วย
ใส่แว่นอีก
ถ้าเราเป็ดออกให้หน่อยนะ เป็ดหาตัวแค่นี้มัน
อ้อมเป็นอะไรเล็กนิดเดียว
ไม่รู้
เอามันมาจากไหนวะไหนดูก่อนแป๊บนึงเออนั่นน่ะเอาไปทิ้งใกล้ๆเดี๋ยว
ส่องไฟควยก็ยังไม่รู้สึกเลย
คนเหยียบ
เอ้ากระทวน
ถ้าใส่ผ้าใบยังไม่ลงน้ำดิ
<laughs> เนี่ยกระชากลงเองแหละ
วิวสวยมากครับ ผมเน้นวิวตรงนี้ครับถ่ายวิวให้พี่น้องได้ดูกัน เป็นวิวที่สวยครับ ภาพนี้มันได้มุมครับบรรยากาศสวยมาก
ทวนเอาดูนะ
ปลามีอยู่ปลา มันมีอยู่ มีหลายอยู่พี่น้องแต่เฮาบ่ได้มาหาปลาครับเฮามาพักผ่อน กับเขาเฮาทั้งเทิงเสบียงเฮาเพียบครับ เอา โอ้ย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 พันหอดคอคน ฝั่งโน้นสิมีปลาอยู่นั่นน่ะพูดน่ะ แต่เราเปลี่ยนชุดแล้วครับใส่กางเกงยีนแล้วไม่ลงน้ำแล้ว
เปียกแล้ว
ก็เล่นน้ำไปเลยที่
บ้าดิหมดเสื้อผ้าแล้ว
ไปทั้งเปียกนี่แหละ ไปขันในบ้านแล้วเอาปลาไปกินน้ำปะสัน
พอแล้ว
นั่น กี่ข้านนี้คันว่าจะเอาปลาอีกที มานะครับมุมเป็นภาพที่ น่าดูครับโน้นฝั่งโน้นครับตาพาหลานน้อยสองคนมาเล่นน้ำครับ มุมโน้นครับ นี่ครับรอยอุทกภัยเกาหลีเมื่อเดือนที่แล้วที่ว่าฝนตกทั้งเดือนครับดูครับ ดูรอยน้ำอยู่ข้างบนนู่นครับดูรอยพาแสลมไม่รู้พัดมาจากไหนครับ ที่ว่าเกาหลีน้ำท่วมครับ นู่นดูฝั่งนู่นครับ รอยต้นไม้ครับ นั่นแหละน้ำพัดมาจากไหนก็ไม่รู้ครับต้นไม้ทั้งต้นแถวนู้นครับ ฮะ
เมื่อก่อนเขามาพักผ่อนเนี่ยรอยบันไดมีเนี่ย
ก็เกาหลีเขามาพักผ่อนกันไง
เนี่ยดูทำบันไดขึ้นไปนะ
โอ้ยอย่าลอยไปไกลเด้อเท่าแกหน่อยเลยคันไปน้ำหา ฮะ มีเจ๋งหน้าหน่อยน้ำ
ว่าน้ำกัดเซาะไว้แล้ว
เกาหลีเขาชอบมาพักผ่อนไงเป็นสถานที่เขามาเวลาเขามา
เวลาไม่โคมาทำมึงน่ะ
พักผ่อนกัน น้ำมันท่วมครับมีแก๊สด้วย
ตุนมาตุน ตุน เลยตุน
ตุนนะ วิวด้านบนครับ โอ้สวยมากสวยมาก